บอกอีเอาอีนับดาวเบียงลงให้
อืมมันสิดังแล้วด้วย
ที่ดังนะ
นาดาวมาเต้น มาเต้นจะได้ดังๆเนาะติ๊กตอกติ๊กตอก
มานะคะวันนี้ทุกคนวันนี้จะมาสาวดักแด้
ค่ะสาวดอกแด้ค่ะ
อาบน้ำอาบน้ำก่อนค่ะสาวดักแด้
สาวหลอกจ้าสาวไหม
สาวหล่อ สาวหลอกลวง
ผู้สาวสาวหลอก
สาวหลอกลวง
สาวหลอกกลางวัน
สาวหลอก ตายตัวหมอแล้วสาวหลอก
ฝนก็ตกดีแมงซะแล้ว
ขายเอาเบิดนั่นแหละ
เขาเอิ้นสาวไหมบ่เมียน
เออวันเขาเอิ้นสาวหลอกนี่นะพี่น้องเนาะนี่เอาไม้ลงมานี่ แดดบ่ออกสาวบ่ออก
แล้วก็บ่ออก
ปัดมังมา
ใกล้ใจให้ผู้ชายเลยล่ะ
จะพอใจหายหลายบ่ทันมีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่
โอ้ย บาดเลยนะปะนะ นี่ก็บอกว่าอย่ามาก็บอกฟังเด้
น้องบอกว่าโทรบอกแม่สาวเลย
เอาสั่งอีหยัง
นะมาวันนี้
โอ้ มาดักแด้อ๋อค่ะอันมาจองดักแด้เดี๋ยวนางโซลอเซได้อยู่นี่ ฮะ
อยู่ในตู้เขา
ได้ยัง มาดอมามาจองดักแด้ตินี่
อยู่ในตู้เขาแล้วกันอยากเดียวซื้อ
แม่ขายดีจังเนาะ
เด้อโอ
แล้วเขาบอกว่าเอา
้ยนางกจอแกแจถ่าดักแด้พอนะ
เอาของแล้วแดด
พี่น้องเอ้ยของดีมีหน่อย
เรียกตัวตัวนั้นมันจอด
เอ๊ะสิจังอย่างตู้ตัว
กจอแกแจ เปิดแข่งม่วน
แล้วกูมวนตำมาหุ้งลงเฟียนให้งวนนั่นเอามาปั่นให้ได้
ไปเหี่ยวเตี้ย
เย้ <laughs> ท่านไหนอยู่ท่านไหนเช็คอยู่เลยเงินจากบาทหรอบ่
ว้ายตายสมุดสมมาพอกันสิ
<laughs> บอก
ไปอีหลาไปเหี่ยวข้างข้างหลังนั่นน่ะน้าดาวไปเหี่ยวข้างๆรถน่ะนะ
ทางรถเออระวังหมาเด้อ หมาอยู่บ่
โอ้บอกให้ไปของน่ะ
นี่บ้านมันยาน
มันมึนมันมึนของน้ำไอ้นกมึน
มันมือมันยาน
แต่เข้าไปกันยังมึน
จะโกนก่อนตายฝนตกไปไหนก็ว่าเป็นอุปสรรคสำหรับชีวิตสูตัวนี้ บืนได้เบิด
เสีย
เออบ่ไกลนอนทั้งคืนดอกอากาศดี
เอาสิมึงดูว่าแซ่บบ่
ขอบคุณบ้าโอ้เขามากินเรานี่จ้ะ
สิมึงดูลูกน้อง
ว้าย
ลูกน้องสิมึงดูลูกน้อง
ตายมากินนี่
กินนี่เนี่ย
ป้า
ต้องบอกเขากินเหล้าได้มันนั่งอยู่
เอาปูสาดลงไป้
โอ ยโอ้ย
ไปปูสาดลง
ป้าเอาสาดมากินพร้อม
เออเอาปูสาดลงไปจัดการ
พวกคือมาบ้านแขนไปค่ะไว้แน่เถอะ
สาดก็เอามาพร้อม
เจ้าบาดหูลงไป
ปูสาดปูสาดได้
ใช้ตัวดักแด้นะ
เอาอันท่านนั่นกับสาวหลอกเตี่ย
ใช้ตัว
นี่เด้กระยิบนี่เด้นี่เด้มองมันบ่มีเลี้ยงๆแล้วนี่แหม เอ้า
บ่เอาเอาสำเร็จแล้วเนี่ย
บ่ทันได้มีหัวตาสาวแหมอันสำเร็จแล้วกันนี่ล่ะ สาวแล้วอะไรอะ นี่แหมยิบแหมเออ เฮ้ย ยิ้มเข้าหน่อย เอ้ย ทางคุณกับกับสาวติไปทางมึงกันนะคนน้อย ไปทางมารุนกันนะ คนน้อยอารมณ์บ่ดีสาวไหมบอก ทางนี้กับสาวหลอกคือกัน โอ๊ย ได้มาหาได้เด้อเจ๊ คุณป้า ทางนี้กับสาวตัวนี้เขาตาเห็น สวัสดีจ้า พอกันอีกแล้ว
พอกันอีกแล้วสาวหลอก้สาวหลอก
เฮ ยสาวหลอกยังไงก็บ่ได้มาไทยตอนนั้นก็เก็บม่อนคนมงเป็นพันเหมือนเด้ป่ะ เก็บฟ้าหลอกริม
เย็บปากก่อน
อืม อืม ม่อนตัวใหญ่ดีเนาะฟักหลอกเรียบใหญ่ดี
ก่อนว่าอัวถือฝน เอาเนี่ย
ทางนี้ใส่ทานทางนั้นใส่ฟืน เตาถ่าน ใส่แบบโบราณเฮาอีสานแท้ๆเลยของแท้
ดันแก๊สตัวที่แหละแก๊สเบิด
อะ <laughs> ฮะ
ดังเตาแก๊สตัวนั้นแก๊สเบิด
เด้แกนเบิดได้ใส่ทาน เอ้ยอ้วนตึง ไปยัง เรื่องเครื่องซักผ้า แดดบ่ออกออกดีบ่ทางนี้
บ่บ่บ่
ปานางว่ามันก็ออกบ่ดีไหมแดดบ่ออก
ไหมว่าถือแดดไหมถือฝน น่ะ
ไม่ก็สิเป็นบี้ มันจะบี้
เป็นที่เป็นแม่กันเดีย
อันเฮาใส่น้ำก่อนติปะ
อัน รีบก่อน
อือ
เอาใยมันผา
เดี๋ยวทาย ถ่ายไปถ้าเบิ่งหาเบิ่งยากถ่ายไปถ้าเบิ่งยามเฮาบ่เปิดเบิ่งย้อนหลังเนาะยายเนาะ เบิดปานนางว่ามีสองเจ้านี่ล่ะเนาะ
ไม่มีหยอแล้วเศร้าเลี้ยงแล้วแล้วบ่ไหวแล้ว
อืมพวก ไม้เสาหลอกเลี้ยงม่อน เดี๋ยวอยู่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยถ่ายไปถ้าคนรุ่นหลังเบิ่งเนาะ
ใจหายคนตายเหรอ
เอาจะให้อีกละ
ย่าน ย่านกล้อง
ย่านข่อยดังสิย่านข่อยคนเบิ่งเป็นแสนเพียงข่อยจังสิได้เงินสิได้เอามาแบ่งต่อกันตัวเพิ่นคนเบิ่งหลายๆอันนี้ก็อยากเข้ากล้องนำได้นี่ตามมาได้นี่ก็ได้ เอาซิมซิม
โอ้ยได้เกิดของมันไปโถ กดจุ่มเห
อุ้
ไปโถ
ย
ย่านเด้อ
เดี๋ยวมันอันนี้ก็ให้ได้อาบน้ำไง
จักบาทจักบาทเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยยังอีกวะยี่สิบบาทยังวะ
เออ เบิดแล้ว
แน่
หมดแล้วเลยตั้งกินเนี่ยนั่งไม่เช้านี่ก็กิน
บ้านสีดา
ยิบกินแล้วเนี่ย
ยิบกินเลย
เฮ้ยมันทันได้อันไม้ท่านออกเบิดจังสิหยิบกินเอาดอก
แล้วไปสิไปลงกับผู้ใหญ่หมดนะมึง
หาเรื่องสิสิ
อันนี้เขาเอิ้นได้ยังปะ
เอาหลายอย่างไหมอย่าง
เดินไหม
ฮะ
ว่าควงสาว
พวงสาว
อันนี้ก็ไม่เหือบ
ไม่หืบ อันนี้พวงสาวพวงสาวไหมเออพวงสาวไหมไม่หืบ
ไม่เหือบไม่เหือบ
มันไม่หีบจิไม่หืบ
ไม่เหือบไม่เหียบ
โอ้ไม่หีบ <laughs> หีบไหมออกเออ
เอิ้นเหียบก็ได้เอิ้นเหียบก็ได้
ไม่หีบเออนี่หีบขีบลงสิเนาะ อืม
เสียงอีก
ดักโทษ เอาเอาสนิทกันได้คัดเริ่ม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะคลิปหน้าพอกันไหมนะพี่น้องเนาะ เอาท้ายเบิ่งไว้ก่อน